สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อยู่กับน้องติ๊กนะคะ วันนี้ก็สรุปข่าวคราวค่ะ แล้วก็พรีวิวค่ะก่อนเกมลิเวอร์พูลนะคะ ที่จะออกไปเยือนลูตันนะคะในศึกพรีเมียร์ลีกค่ะโอ้โหนะคะ เป็นวันที่เราก็ต้องลุ้นอีกหนึ่งวันเนาะ แต่ก็สถานการณ์ก็อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะคะ เป็น สัปดาห์ที่ 11 ในศึกพรีเมียร์ลีกนะคะว่า เราจะสามารถเก็บชัยชนะได้ไหมได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลุ้นกันไปเนาะ แล้วก็สถานการณ์ของทีมค่ะว่าตอนนี้มีใครเจ็บบ้างใครพร้อม แล้วก็สถานการณ์ของหลุยส์ดิอาซเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวกันทั้งหมดนะคะ รวมถึงข่าวของอังเดรด้วยนะคะ ที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะคะ แล้วก็คว้าแชมป์นะคะโคปา winning ไปแล้วเรียบร้อยนะคะนะคะ แฟนๆก็ได้ลุ้นกันว่า หลังจากเขาแชมป์แล้วเขาจะมาหาเราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ชี้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของเรากันดีกว่านะคะสำหรับเกมคืนนี้นะคะ ที่เราเนี่ยจะออกไปเยือนลูตันจ้า อ่ะ ไปที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ คือเรื่องของหลุยส์ดิอาซนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะแฟนๆก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีกันบ้างแล้วแหละนะคะ เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวรายงานออกมาว่า ตอนนี้ทางรัฐบาลเขารู้แล้วว่าใครนะคะเป็นคนลักพาตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซไปนะคะ แล้วก็ มีการต่อรองว่าเอ้ยขอเธอขอให้ปล่อยคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ลักพาตัวไปก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าคือกองโจรนะคะ ELN นะคะ ส่วนย่อมาจากอะไรเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าท่องแต่ตัวย่อมาเฮ้ยนะคะ ก็ตามสไตล์เรานะคะ เอาแบบง่ายๆ เชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นข่าวผ่านตากันอยู่แล้วเนาะนะคะเมื่อวานค่ะติ๊กได้อ่านข่าวมาเนาะก็เห็นว่ามีการรายงานนะคะ จากนักข่าวที่ชื่อวิกกี้ซึ่งเป็นนักข่าวของโคลัมเบียนะคะเขาก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะซึ่งเป็นแบบ Exclusive เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนะคะ เดี๋ยวติ๊กขอ insert ภาพก่อนนะแป๊บหนึ่งติ๊กลืม insert นะคะ ตั้งใจว่าจะ insert ทีไรแต่ลืมทุกทีนะคะ ซึ่งภาพเนี่ยนะคะก็เตรียมไว้แล้วแหละแต่อยู่ไหนก่อน แต่เฮ้ย อยู่นี่นะคะ insert กันไปเลยแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ขอ insert แบบนี้เลยนะคะ มันก็มีข่าวออกมานะคะ ซึ่งเป็นการรายงานจากนักข่าวสาวของโคลอมเบียแหละนะคะ ได้มีการบอกค่ะว่า กลุ่มโจรกลุ่มนี้นะคะซึ่งมีการวางแผนเลยนะคะมีการวางแผนกันมาอย่างดิบดีนะคะมีการติดตามสถานการณ์เลยว่า คุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์ดิอาซหรือคนในครอบครัวของดิอาซเนี่ยออกจากบ้านกี่โมงเข้าบ้านกี่โมงไปหาใครบ้างไปพบเจอใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเรียกได้ว่านะคะตามติดชีวิตอย่างต่อเนื่องนะคะจนรู้รายละเอียดของพวกเขานะคะว่าพวกเขาใช้ชีวิตยังไงความเป็นอยู่ในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะพอรู้แน่ชัดแล้วนะคะพวกเขาก็วางแผนเลยนะคะลักพาตัวทันทีนะคะส่วนเรื่องที่บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ว่าเอ้ยเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่คนดังของหลุยส์ดิอาซเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกน้องลักพาตัวมาเนี่ยเอาจริงก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเชื่อถือได้มากแค่ไหนเพราะว่าจากรายงานข่าวของนักข่าวสาวเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าหัวหน้ากลุ่ม ELN เนี่ยบอกว่า I don't know ฉันไม่รู้นะว่าเนี่ยคือพ่อของพ่อแม่ของดิอาซนะคะแต่เราก็ มันมีความแบบทำแม่งทำแม่งนึกออกปะทุกคนซึ่งมันขัดแย้งกันตรงที่ว่ารู้ว่าออกบ้านกี่โมงไปเจอใครบ้างไปเจอญาติที่ไหนใช้ชีวิตอย่างไรเนี่ย มันค่อนข้างกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ถึงอย่างไรค่ะทุกคนค่ะมันก็ถือว่านี่นับว่าเป็นข่าวดีเนาะนี่นับว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานค่ะนะคะ ทางด้านของหลุยส์ดิอาซค่ะก็กลับมาซ้อมนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีภาพออกมานะคะว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยนะคะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะคะซึ่งใน press conference ค่ะเยอร์เกนคล็อปเนี่ยนะคะเขาก็ยืนยันนะคะเขาก็ได้มีการยืนยันออกมาว่าทางด้านของหลุยส์ดิอาซเนี่ยกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนี่พอออกมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าทุกคนดูสีหน้าท่าทางของหลุยส์ดิอาซ ภาษากายเขาดีนะดูเหมือนว่าเขาไม่เครียดนะคะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นไม่เครียดแล้วกับสถานการณ์ของคุณพ่อณเวลานี้นั่นเท่ากับว่าพอไม่เครียดนั่นแสดงว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยน่าจะยังปลอดภัยอยู่นะคะคุณพ่อเนี่ยน่าจะยังปลอดภัยเลยทำให้หลุยส์ดิอาซเนี่ยก็คือกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะคะ ก็ แต่สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็ยังไม่รู้ว่าคุณพ่อจะได้รับการปล่อยตัวอะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะนะคะแล้วติ๊กขออัปเดตนิดนึงนะคะเรื่องของคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซติ๊กอาจจะตกหล่นประเด็นนี้นิดนึงนะคะตรงที่ว่า นักข่าวเนี่ยบอกว่าทางด้านของพวกกลุ่มโจรเนี่ยนะคะก็มีการวางแผนแหละว่าจะลักพาตัววันไหนซึ่งวันที่คุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์ดิอาซถูกลักพาตัวเนี่ยมันเป็นวันสำคัญของโคลัมเบียถ้าติ๊กจำไม่ผิดคือวันเลือกตั้งนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้มีการระดมกำลังนะคะระดมกำลังตำรวจทหารเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปรักษาตรงนั้นนะคะทำให้ความปลอดภัยในเมืองเนี่ยมันหละหลวมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ย เลือกวันเลยจิ้มวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นั่นช่างมันไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยการกลับมาซ้อมของหลุยส์ดิอาซมันก็น่าจะบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าสถานการณ์ของคุณพ่อตอนนี้นะคะยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ปลอดภัยและทำให้นักเตะเนี่ยไม่ได้กลับมาเครียดนะคะแต่วันนี้หลุยส์ดิอาซจะได้ ลงเตะ กับเพื่อนร่วมทีมไหม ก็ต้องไปลุ้นไปดูกันนะคะ ก็ต้องไปรอลุ้นดูกันว่า สถานการณ์จิตใจสภาพจิตใจเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ติ๊กคิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสได้ลง แต่ไม่น่าจะได้เป็นตัวจริง น่าจะได้เป็นสำรอง อันนี้ฟันธงไว้ก่อนนะ ฟันธงไว้ก่อนนะคะ ฟันธงไว้ก่อนเนาะนะคะ วันนี้ลิเวอร์พูลก็เตะกับลูตันค่ะ เวลา 5 ทุ่ม แต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวทีละข่าวก่อน เดี๋ยวเราจะเอาพรีวิวไว้สุดท้ายเหมือนเดิมของเราค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องของอีกหนึ่งคนค่ะที่มีภาพนะคะ ก็คือภาพของเตียโก้คันทาร่านะคะ ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะ ก็ได้มีการ press conference นะคะว่าตอนนี้นะคะ ทางด้านของเตียโก้คันทาร่าเนี่ยก็กลับมาทำกายภาพเนาะเป็นการกายภาพยังไม่ได้มีการซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาพัฒนาร่างกายมาฟื้นฟูร่างกายนะคะ แต่เยอร์เกนคล็อปบอกนะคะว่าเตียโก้คันทาร่าเนี่ย จะยังไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้นะคะ น่าจะกลับมานู่นเลยค่ะ หลังปีใหม่นะคะ แต่เยอร์เกนคล็อปก็บอกค่ะว่า เตียโก้คานาร่าเนี่ยแตกต่างกับสเตฟานไบเซติกหน่อย ตอนนี้สเตฟานไบเซติกอะค่ะร่างกายคือยังไม่พร้อมเลยนะคะ ยังไม่พร้อมเลยแล้วก็คล็อปบอกว่าเราจะต้องรอกระทั่งให้ทุกสิ่งอย่างมันเข้าที่เข้าทาง เรายังมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมณเวลานี้นะคะ ไม่เร่งรีบการใช้งานของไบเซติกนะคะ แต่ในฝั่งของเตียโก้คานาร่าค่ะคล็อปก็บอกว่าเนี่ยมันแตกต่างออกไปเล็กน้อยนะ ทุกอย่างกำลังดำเนินไป หมายถึงว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายการรักษานะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้เราจะยังไม่กดดัน คล็อปบอกว่าเรายังไม่กดดันเตียโก้คานาร่าจะยังไม่รีบร้อนว่าเฮ้ยคุณต้องกลับมาคุณต้องกลับมา คือยังไม่รีบร้อนเรื่องของการใช้งาน ก็อย่างที่บอกเลยว่าเรายังมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามาตอนนี้อาจจะได้นั่งสำรองไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้น่าจะได้ลงตัวจริง เพราะว่าตอนนี้ขุมกำลังในแดนกลางเราเนี่ยเรียกได้ว่าเบียดยากมากๆเลยนะคะคล็อปแล้วคล็อปก็บอกอีกด้วยนะคะว่า จะกลับมาหลังปีใหม่แล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าโอ้ยเราเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะคะ เราเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวรอการกลับมาของเขาไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงติอาโก้คันทาร่าเนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในเรื่องของโอกาสในการย้ายทีมของติอาโก้คันทาร่ากันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวรายงานจากฟุตบอลอินไซด์มานะคะ บอกว่าติอาโก้คันทาร่าเนี่ยมีความเป็นไปได้มากๆเลยว่าเขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจากจบซีซั่นนี้หรือหลังจากหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปรอดูค่ะสถานการณ์ของติอาโก้คันทาร่าเนาะณเวลาเนี้ยเรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ใช้งานมา 6 เดือนด้วยกันแล้วนะคะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆเลยนะคะ ในการที่ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเก็บไว้เนี่ยติ๊กว่ามันก็ยังรู้สึกว่า ก็ยังรู้สึกว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่เนาะจริงๆแล้วติ๊กชอบเตียโก้ อัลคันทาร่านะติ๊กรู้สึกว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่การเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นง่ายจ่ายง่ายนะคะไม่ได้เล่นอะไรที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลที่มันซับซ้อนอย่างนี้กว่านะคะการ cross บอลการออกบอลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีการจ่ายบอลไม่ได้คิดยากไม่ได้ซับซ้อนเพื่อนร่วมทีมเล่นด้วยง่ายอะไรเงี้ยแต่พอสถานการณ์เขาตอนนี้เอาจริงมันก็ลำบากอะทุกคนนะคะมันลำบากมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยนะคะ คือด้วยความที่เขาเนี่ยก็อยู่กับเราแล้วก็โอกาสในการลงเล่นเนี่ยมันเยอะถ้าว่าเขาไม่เจ็บเนี่ยโอกาสลงเล่นเนี่ยมันเยอะเป็นตัวเลือกแบบแรกๆของเยอร์เก้นคล็อปเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เขาอ่ะเจ็บบ่อยมันทำให้โอกาสของเขาเนี่ยมันตัดลงเรื่อยๆแล้วความคือ อนาคตเขากับลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนด้วยตอนนี้มันทำให้อนาคตของเขากับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะคะก็อย่างไรในเคสของเตียโก้ อัลคันทาร่านะอันนี้ในมุมติ๊กนะรู้สึกว่า เก็บไว้ก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เก็บไว้ก็โอเคไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าเราควรที่เก็บเตียโก้ อัลคันทาร่าไว้ไหม ควรเก็บหรือยังไม่เก็บดีนะคะควรเก็บหรือยังไม่ดีไม่เก็บดีเพราะว่าสำหรับติ๊กติ๊กรู้สึกว่า เราก็ยังมีตัวที่ทดแทนได้กลางเรามิดฟิลด์เราขุมกำลังเราแดนกลางตรงเนี้ย มันดีมากๆจริงนะคะมันดีมากๆนะคะมีทั้งเอนโดกาเฟนแบกนะคะ ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นะคะซูโบสไลอย่างเงี้ยเรายังมีเด็กๆที่ยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยอย่างพวกสเตฟานไบเซติกอย่างเคอร์ติสโจนฮาวิเอเรียตอะไรเงี้ยนะคะก็ยังมีขุมกำลังที่เยอะอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าขาดเตียโก้ไปสักคนก็ไม่น่าจะกระทบอะไรเนาะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสถิติของทางด้านของดาวินนูเยสกันหน่อยนะคะโอ้โหเรียกว่าตอนนี้ก็คือ มีผลงานที่ดีมากๆนะคะแล้วเขาก็นี่เลยเอาไปเทียบกับสถิติ 56 เกมของดาวินนูเยสกับ 56 เกมของซัวเรสนะคะรุ่นพี่ทีมชาติอุรุกวัยนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหสูสีกันเลยทีเดียวนะคะ 56 เกมของทางด้านของซัวเรสเนี่ยเขายิงไปที่ 23 ประตูนะคะ ทางด้านของ ดาวินนูเยสเนี่ยยิงไป 22 ประตูแล้วสถิติของเจ้าตัวนะคะในซีซั่นนี้เนาะถ้าหากว่าเรานับแค่ 5 เกมหลังเนี่ยนะคะโอ้โหยิงไป 5 ประตู 5 ประตูกับ 3 แอสซิสต์เลยเรียกได้ว่า สุดยอดเจ๋งเป้งมากๆเลยนะคะแล้วก็การลงเล่นของเจ้าตัวเนี่ยอย่างเกมที่แล้วลงมาเป็นสำรองนะคะก็ยิงประตูให้ทีมได้สุดยอดจริงๆยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ที่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลนะคะน่าจะแฮปปี้กับการที่ว่าเราได้เห็นบทบาทเราได้เห็นฝีเท้าการพัฒนาของดาวินนูเยสว่านอกจากเรื่องภาษาเนี่ยที่พัฒนาขึ้นเล็กน้อยแล้วแต่เรื่องของฝีเท้าเนี่ยเราเห็นได้ว่าดาวินนูเยสพัฒนาขึ้นได้ไกลมากๆมันแบบ มันก้าวกระโดดก้าวกระโดดอะมันไม่ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยรู้สึกว่าว้าวมากว้าวแบบว้าวแบบยิงทุกนัดอะไรเงี้ยแต่เราได้เห็นว่าเฮ้ย เขามีส่วนกับเกมเขาเข้าใจเข้าอกเข้าใจเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นแล้วเพื่อนร่วมทีมก็เข้าอกเข้าใจเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าดาวินนูเยสไม่ยิงก็จ่ายนะคะด้วยการเฉพาะการเล่นกับโมซาลาห์ สุดยอดเจ๋งเป้งมากๆนะคะ คือมันแบบมันเจ๋งสุดๆไปเลย คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่หูดูโอคู่ใหม่ของลิเวอร์พูลเลยก็ได้นะคะ เล่นได้เข้าขากันสุดๆ เมื่อก่อนเราจะมี 3 ประสานเนาะ ฟิมิโนโม แล้วก็มาเน่ที่เล่นกันแบบเข้าขา แต่ตอนนี้เรามีแค่ 2 ที่มันดูเข้าขากันสุดๆนะคะ ที่เข้าขากันแบบสุดๆเลย เข้าอกเข้าใจกันรู้ว่าอีกคนนึงต้องการอะไร รู้ว่าเราจะต้องจ่ายบอลไปที่ไหนเพื่อให้อีกคนวิ่งไปเอาบอลอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทั้งโมเองนะคะ ก็ปั้นดาวินนูนเยสสุดๆ ดาวินนูนเยสเองก็ปั้นโมสุดๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่คือ เรารู้สึกว่าเรา happy เนาะกับการที่เห็นดาวินนูนเยสเนี่ยเขาพัฒนาขึ้น เขาน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆทีนี้เราไปที่ข่าวของโมซาร่ากันหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการพรีวิวเนาะ มีการรายงานออกมานะคะ คือทางด้านของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึงแหละนะคะ พูดถึงเรื่องของการ ย้ายทีมของโมซาร่านะคะ โดยเยอร์เกนคล็อปก็บอกนะว่าเขาก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ยินนะว่าโมเนี่ยอยากจะย้ายไปนะคะ ไม่ได้ยินว่าโมเนี่ยอยากจะย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่เคยเดินมาบอกผมด้วยซ้ำว่าผมต้องการย้ายทีม ผมก็แล้วเขาบอกว่า แล้วผมเนี่ยก็ไม่เคยคิดแม้แต่วินาทีเดียว ว่าเขาจะเข้ามาคุยกับผมเรื่องนี้นะคะ คุณสามารถเห็นได้เลยว่าเขามีความสุขแค่ไหนตอนที่เขาอยู่ที่นี่ เขามีศักยภาพ มีผลงานที่ยอดเยี่ยม และ ต้องการเพิ่มศักยภาพของเขากับเราอยู่ตลอดเวลา นะคะ อันนี้ก็คล็อปมีการพูดถึงโมซาลาห์เนาะ แฟนๆก็สบายใจได้เลยว่า ตอนนี้โมก็ยัง happy กับลิเวอร์พูลยังไม่ได้คิดว่าจะอยากย้ายไปไหนนะคะ เขาก็ยังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลเนาะ นะแฟนๆก็สบายใจได้นะคะ ไม่ต้องคิดมากอะไรกันนะ นะคะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของการพรีวิวกันหน่อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าคืนนี้นะคะลิเวอร์พูลเองค่ะก็จะออกไปเยือนลูตันนะคะ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ตามเวลาบ้านเรานะคะ ผู้ตัดสินเนี่ยนะคะเป็นทางด้านโรสนะคะ เคนนิเวิร์สโรสนะคะเคนนิเวิร์สโรสนะคะเคนนิเวิร์สโรสนะคะ ซึ่งเป็นผู้ตัดสิน ที่จะ ไม่ใช่เคนนิเวิร์สโรสโทษที เคนนิเวิร์สโรสนั่นคือ สนามชื่อสนามของเขาโอ้ฉันก็สมองไปหมดแล้วนะคะเคนนิเวิร์สโรสนะคะผู้ตัดสินในเกมนี้นะคะก็คือแอนดี้ แมดดี้นะคะ แอนจี้แมดดี้นะคะผู้ตัดสินในเกมนี้เนาะที่จะลงตัดสินนะคะโทษทีสมองเบลอนิดนึงนะคะนอนตื่นเช้านะคะตื่นมาทำไมก่อนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อยว่าทางด้านของฮูสกอร์เนี่ยเขาให้คิดว่า ใครจะได้ลงบ้างนะคะก็ผู้รักษาประตูค่ะก็เป็นอาริซอนเบเกอร์นะแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเป็นเทรนต์กับซิมิกัสนะคะเพราะว่าโรเบร์ตสันเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะกลับมานู่นจากมกราคมกุมภาเนาะ ทางด้านคู่เซนเตอร์ค่ะเขายังให้เป็นโจไม่ใช่โกเมสนะคะไม่ใช่โกเมสเอ้ย โทษทีทุกคนนะคะโบรนิดนึงนะคะ เป็นโกนาเต้ค่ะ ยืนคู่กับเฟอร์จิลฟานไดนะคะ ที่โชว์ผลงานได้ดีอยู่เนาะยังตอนนี้เอาจริงๆนะคู่เซนเตอร์ที่รู้สึกว่าจะเป็นฟานไดกับโกนาเต้ก็ได้ หรือจะเป็นโกนาเต้นะคะกับมาติบก็ได้คือมันได้หมดนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็เลย ไม่ได้ติดตรงไหนนะคะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะมีการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันเล่นแหละด้วยความคือเยอร์เก้นคล็อปเขามีการ rotation ผู้เล่นนักเตะที่มันมากขึ้น ไม่ได้ใช้ผู้เล่นที่เป็นชุดเดิมมากเกินไปนะจะมีการให้โอกาสนักเตะเรื่อยๆ ได้มีโอกาสในการลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฉะนั้นแฟนๆเนี่ยสบายใจได้เลยว่าเกมนี้ไม่ได้ลงตัวจริงไม่เป็นไร แต่คุณจะได้ลงครึ่งหลังอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของ กองกลางค่ะเขาคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของโซโบสไลนะคะแม็กอลิสเตอร์นะคะแล้วก็กาเฟนแบกซึ่งติ๊กก็เห็นด้วยมากๆเลย ว่าน่าจะเป็น 3 คนนี้นะคะ เพราะว่าในเกมที่แล้วนะคะ พวกเขาก็โชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมแหละนะคะ ยังโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ยังการประสานงานการช่วยกันขึ้นเกมรุกการช่วยเกมรับยังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่นะคะยังคงแบบว่าเป็นกลุ่มก้อนยังช่วยกัน ลุกช่วยกันรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนกองหน้าค่ะติ๊กก็เห็นด้วยมากๆเลยนะคะว่าโจต้าน่าจะได้ลงเล่นต่อนะคะ แล้วก็ดาวินนูเนสเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวก็มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ยิงประตูอย่างต่อเนื่องแอสซิสต์อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็โมซาร่าค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วคนสำคัญของทีมน่าจะขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนหลายๆคนมองว่าอ้าวแล้วโคดี้กักโปล่ะครับไม่น่าจะได้ลงหรอ จริงๆดีว่าโคดี้กักโปค่ะเยอร์เก้นคล็อปน่าจะเก็บไว้ลงเล่นในครึ่งหลังนะคะ น่าจะมีการสลับกันเล่นแหละกับทางด้านของดาวินนูนเยสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันว่าการเดาใจของเยอร์เก้นคล็อปติ๊กว่าแอบเดายากอยู่นะคะ แอบเดายากอยู่นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าบอลเราก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยน แต่ติ๊กคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างไปจากตรงนี้นะ ไม่น่าจะแตกต่างกันตรงนี้ แต่อยู่ที่ว่าพอมีการเปลี่ยนตัวแล้วเอาโคดี้กักโปลงมาครึ่งหลังเนี่ย จะเอามาแทนใครดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไปดูในส่วนของเจ้าบ้านอย่างลูตันกันหน่อยนะคะ โดยปกติเนี่ยลูตันเขาจะเล่น 3-5-2 นะคะ เขาจะเล่น 3-5-2 แล้วก็ สไตล์การเล่นของลูตันค่ะ คือเวลาออกไปเล่นนะคะ เล่นนอกบ้านในเกมที่เป็นทีมที่ในระดับเดียวกันนะคะ เป็นทีมรองเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเล่นเกมบุก แต่ถ้าหากว่าเป็นทีมที่ เจอทีมที่เป็นทีมใหญ่กว่า เขาจะเล่นรับแล้วรอสวน ที่เคยดูลูตันเล่นในช่วงแรกๆของต้นฤดูกาล โอ้โห ที่ว่าเขาเป็นทีมที่ เล่นเกมรุกสนุกนะ เป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุก แต่ปัญหาคือเรื่องของเกมรับ โอ้โห รั่วรั่วนะคะ รั่วรั่วเลย รั่วเลยนะคะ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพของนักเตะนะคะ รวมถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังมีตัวที่เจ็บเยอะเหมือนกันนะคะ ผู้เล่นเนี่ย โอ้โห เจ็บไปเยอะระนาวเลยนะคะ น่าจะประมาณ 6 คนด้วยกันนะสำหรับลูตันนะ ตอนนี้ คนเจ็บอะนะคะ มีเจ็บเนี่ย 6 คนนะคะ ซึ่งเจ็บแล้วไม่พร้อมเลยเอาเลยเนี่ยนะคะ ถึง 4 คนด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบแดนพอสนะคะ แล้วก็เป็นอัลเบิร์ตนะคะ อัลเบิร์ตแซมบี้นะคะ แล้วก็เป็นแมสแอนดิเซนนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นพวกแบบลีชนะคะ ลิชแล้วก็ส่วนทางด้านของแบบจอร์แดนคลาร์กอะไรเงี้ยก็คือรอเช็คฟิตนะคะแล้วก็ทางด้านของอาร์มารีเบลเนี่ยก็รอเช็คฟิตเหมือนกันนะคะก็ต้องมาดูว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้เหมือนกันไหมเพราะว่าเอาจริงนะโค้ชของลูตันเนี่ยหนักหน่วงเหมือนกันนะคะส่วนผู้เล่นตัวจริงเนี่ยติ๊กไม่แน่ใจนะว่าจะอ่านถูกหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจนะว่าจะอ่านถูกหรือเปล่าแต่ผู้รักษาประตูของเขาค่ะก็เป็นคาเมนสกี้นะคะคาเมนสกี้แล้วก็เป็นในส่วนของกองหลังค่ะไปที่กองหลังของเขานะคะคาดว่านะคะ เขาคาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของโอโชนะคะล็อกเชอร์นะคะเป็นเมนกี้นะคะแล้วก็แดนกลางของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นโดตี้นะคะนาคัมบานะคะบาร์คลีย์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของอะไรอะ เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ถูกอ่ะ อ่านไม่ถูกอ่ะทุกคน อ่านไม่ถูกจริงๆนะคะคนนี้ที่ชื่อว่าเอมซูเหรอไม่แน่ใจอ่ะขอโทษด้วยนะคะถ้าอ่านผิดนะเอาจริงไม่รู้เลยว่านักเตะเขาชื่ออะไร ไม่รู้จริงๆนะคะแล้วก็เป็น คาบาเล่นะคะคาบาเล่ที่ น่าจะได้ลงเนาะแล้วก็กองหน้าของเขาค่ะก็ตอนนี้เอาจริงคนที่น่ากลัวนะคะก็จะเป็นมอริสนะคะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในบรรดากองหน้าของเขานะคะยิงไป3ประตูด้วยกันนะคะแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยนะคะก็ตอนนี้ยิงไปแค่1ประตูเท่านั้นนะคะซึ่งฉะนั้นแล้วติ๊กว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะกังวลอาจจะไปกังวลแค่ในส่วนของมอริสเพราะว่ามอริสเนี่ยในเดือนที่แล้วนะคะผลงานเนี่ยดีโชว์ผลงานได้ดีเลยนะคะสำหรับมอริสเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกับ ทางด้านของลูตันตอนนี้เอาจริงแตกต่างกันมากนะคะราวฟ้ากับเหวเลยนะคะราวฟ้ากับเหวเลยลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะคนที่จะไม่พร้อมคนที่ตัดทิ้งเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสเตฟานไบเซติกอย่างที่บอกไปนะคะแอนดรูโรเบิร์ตสันค่ะแล้วก็ทางด้านของเตียโก้คานาล่าส่วนหลุยส์ดิอาซที่มีสถานการณ์ของคุณพ่อที่เชื่อว่าดูจากการกลับมาซ้อมดูจากภาษากายดูจากการสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยที่คิดว่าเขาน่าจะมีชื่อเป็นสำรองอย่างน้อยๆนะคะมีชื่อเป็นสำรองเนาะแต่ตัวจริงอ่ะยังคงคิดว่าน่าจะยังไม่นะคะน่าจะยังไม่เนาะ แต่นั่นแหละคิดว่าน่าจะมีสำรองเนาะส่วนสถานการณ์เนี่ยที่บอกไปค่ะว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองนะคะอยู่อันดับที่ 4 ส่วนทางด้านของลูตันเนี่ยอยู่อันดับที่ 18 ผลงานแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะคะ7เกมเนี่ย11เกมเนี่ยนะคะ11เกมรวมถึงเกมนี้นะ10เกมที่ผ่านมานะคะเราชนะไป7เสมอ2แพ้1นะคะคือการแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่วนลูตันค่ะเป็นทีมที่แบบอยู่ในโซนหนีตกชั้นเลยนะคะ10เกมเนี่ยพวกเขาชนะเพียงแค่1เกมเท่านั้นเสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง7เกมด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีอยู่23เขามีอยู่ที่5แต้มเนาะแต่สถานการณ์ค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะได้เห็นที่ได้ดูลูตันเล่นเวลาที่เล่นกับทีมที่ระดับใหญ่กว่านะคะการเล่นในบ้านเขาจะ เล่นแบบ ถ้าหากว่าทีมระดับเดียวกันเล่นในบ้านคือเล่นเกมบุกแหละแน่นอนว่าไม่มีใครมาเล่นเกมรับต่อหน้าแฟนๆนะคะแต่เมื่อก่อนที่เห็นที่ได้ดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่เขาเล่นกับทีมใหญ่นะคะทีมที่ใหญ่กว่าเนี่ยพวกเขาจะเล่นด้วยการแบบว่ารับแล้วรอสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หลังๆเราเริ่มเห็นปรับว่าเวลาที่เขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาจะเล่นเกมบุกมากขึ้นไม่ได้รับจะจัดเลยนะคะไม่ได้รับแบบจะจัดเลยนะคะไม่ได้รับแบบจะจัดเนาะก็มีการปรับเล่นเกมการรุกมากขึ้นแต่เนี่ยแหละคือรูปแบบแผนของเขาอ่ะคือการรับแบบมันแทบจะรับลงไปรับ10ตัวเวลาพวกเขาเล่นเกมรับนะคะ อาจจะลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเวลาเจอทีมกับที่เล่นรถบัสนะคะจะไม่ชอบมากๆเลยเวลาเล่นกับทีมรถบัสถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อนติ๊กมีความกังวลนะเอาจริง เป็นเมื่อก่อนเนี่ยติ๊กมีความกังวลว่าเฮ้ยเราจะยังไงวะเราจะได้ไหมแต่ตอนนี้สถานการณ์ติ๊กว่ามันเปลี่ยนไปเรามีตัวทำเกมรุกที่มันดูหลากหลายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แดนกลางเรานะคะ3คนแม็กกาเฟนเบิร์กแล้วก็ ดอมนะคะโซโบนะเรารู้สึกว่าเฮ้ย พวกเขาเล่นเกมรุกได้ดีมากแล้วทำประตูได้ทุกคนนะคะแดนหน้าเราอย่างเงี้ยก็ทำประตูได้ทุกคนแล้วมันไม่ได้แบบพึ่งพาฝากไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปแต่นั่นก็ไม่สามารถประมาทได้เนาะการเจอการออกไปเยือนนะคะก็ไม่สามารถประมาทได้เนาะก็เอาจริงก็ระวังไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะแต่เกมสวนกลับเอาจริงที่ว่าดูแล้วไม่น่าจะอันตรายอะไรมากมายนะตัวที่ต้องระวังตัวเดียวอาจจะเป็นในเรื่องของมอริสตัวเหลือก็ไม่ต้องระวังอะไรมากมายเนาะเพราะว่าตอนนี้มอริสก็โชว์ผลงานได้อย่างจริงใจจริงๆเนาะก็ต้องแค่ระวังไว้เท่านั้นเป็นพอค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสถิติกันหน่อยค่ะในการเจอกันของคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าคู่นี้ค่ะไม่ได้พบกันบ่อยมากนะคะเรียกได้ว่าในรอบ21 ทศวรรษนะคะทั้งคู่เนี่ยศตวรรษไม่ใช่ทศวรรษนะคะในรอบแบบว่า21 ศตวรรษเนี่ยนะคะทั้งคู่เนี่ยเจอกันเพียงแค่3 ครั้งเท่านั้นนะคะแล้วก็เจอกันครั้งล่าสุดเลยนะคะคือต้องย้อนไปในปี 2008 นะคะตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะลูตันได้5-0 นะคะในศึก FA Cup เนาะแล้วก็เป็นรอบ replay ค่ะทีนี้ค่ะแล้วก็ลูตันค่ะเก็บชัยชนะเนาะ10 เกมหลังสุดนะคะกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะคะโดยชัยชนะเนี่ยของพวกเขาเกิดขึ้นในฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 นะคะในปี 1991 โอ้เรียกได้ว่าตอนนั้นหลายๆคนอาจจะเกิดแล้วแต่ติ๊กยังไม่เกิดนะคะตอนนั้นเนาะแล้วก็ลูตันค่ะไม่ชนะใครในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ในบ้านเลยนะคะเรียกได้ว่าในบ้านเนี่ยนะคะแพ้ไปแล้ว3นัดด้วยกันนะคะทีมเยือนค่ะไม่แพ้ใครมานะคะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะไม่แพ้ใครมา20 เกมจาก21 เกมนะคะหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะคะเก็บชัยชนะได้ถึง13 นัดด้วยกันนะคะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครเนาะในเกมล่าสุดนะคะยังคงเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะผลงานก็เรียกได้ว่าดีแหละนะคะดีกว่ามากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าโอ้โห ฟ้ากับเหวเลยนะคะ แต่นั่นก็อย่าประมาทเนาะติ๊กว่าลิเวอร์พูลบางทีเจอทีมที่อยู่ในทีมที่หนีตกชั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงสำหรับลิเวอร์พูลนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้แหละอย่างที่บอกไว้ว่าอาจจะไม่ได้หนักใจเหมือนเมื่อก่อนมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความคือเรามีตัวรุกที่ มันดูหลากหลายมากขึ้นน่ะ การเข้าทำมันหลากหลายมากขึ้น มันไม่ได้จำเจ มันไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วก็เกมนี้ที่คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะสามารถชนะได้ค่ะ แต่จะชนะเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ส่วนติ๊กค่ะทายว่าลิเวอร์พูลชนะ 3-0 ค่ะ ทุกคนคิดว่าชนะเท่าไหร่ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะ และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะอาจจะตกหล่นประเด็นไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆลืมจริงๆลืมจริงๆนะคะ นึกได้ละนึกได้ละนะคะ ก็ ขอแทรกภาพละกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ อังเดรด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับฟูมิเนเซ่ด้วยนะคะ ที่สามารถนะคะคว้าแชมป์โคปาได้นะคะ ก็เมื่อคืนค่ะพวกเขาก็เฉือนเอาชนะทางด้านของ โบคาจูเนียร์ได้นะคะวูดวิดเลยนะคะที่2-1นะคะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าทางด้านของอังเดรเนี่ยนะคะโชว์ผลงานได้ดีมากๆเลยนะคะโชว์ผลงานได้ดีมากๆเรียกได้ว่าได้เป็นเดอะแบกของทีมเลยก็ได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะนะคะ ส่วนเรื่องสถานการณ์การย้ายทีมเนี่ยก็จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูก็ต้องรอติดตามกันเนาะและนี่คือเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปค่ะฝากติดตามนะคะ ช่องผู้หญิงดูบอลด้วยแล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย